มาเทปูนพี่น้อง เทปูนหน้าบ้าน ประมาณนี้เนื้อที่ประมาณนี้ มื้อนี้ก็เท แล้วก็แล้วเลย นี่แดดแดดซะละ สวัสดีครับ วันนี้มา พามาดูวิธีผสมปูนครับ โดยช่างอู รับเหมาก่อสร้าง ต่อเติมงานทุกอย่างครับนี่ครับ วิธีผสมปูน ปูนกี่กระสอบครับ
ครับ
ปูน1กระสอบนะครับ ปูน50กิโล แล้วก็ทราย1ถุงครึ่ง ทราย1ถุงครึ่งนะครับ นี่คือผสมส่วนผสมที่ต่อ1ครั้งต่อ1กระบะนะครับ เราไม่ได้ผสมเยอะนะครับ ต่อปูน50กิโลนะครับ ทราย1ถุงครึ่งนะครับ
ลูกค้า
นี่ครับ
ทำเพื่อคุณภาพ
คือเราต้องเน้น ทำงานแบบ คุณภาพนะครับ เราก็คลุกเคล้าให้มันให้ทรายผสมกับปูน ให้มันเข้ากันดีก่อน แล้วก็ เอาหินมาใส่2กระสอบนะครับ สรุปแล้วคือ ปูน1ถุงต่อทราย1ถุงครึ่ง แล้วก็หิน2กระสอบนี่ต่อ1ครั้งนะครับ ต่อส่วนผสม1กระบะนี่ ครับ ถ้าโดยเราอาศัยมือนะ อาศัยไม่ได้อาศัยเครื่องทุ่นแรงนะครับ นี่ครับ งานก็จะออกมาแบบนี้ครับ ที่เทไปก็สองกระบะแล้ว นี่ครับส่วนผสม ที่ มีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปูนมาเทอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็เอาน้ำมาใส่ตรงกลางครับ ปล่อยน้ำใส่ตรงกลางเลยให้น้ำมันร้อน หมักปูนเรียกว่าหมักปูน เอาน้ำใส่ตรงกลางเลยครับ
สองข้าง ใส่น้ำลงไป
เกี่ยวปูนทั้งสองข้าง เว้นใส่น้ำตรงกลางครับ แล้วก็ปล่อยน้ำลงไปเลย ปล่อยน้ำลงไปสักครึ่งกระบะเลยครับ เพราะว่าปูนฝั่งโน้นก็เยอะฝั่งนี้ก็พอดี ปล่อยน้ำไปครึ่งกระบะ แล้วมันจะง่ายต่อการ เนี่ยคือเคล็ดลับว่ามันจะง่ายต่อการผสมมันไม่เหนี อย พูดง่ายๆไม่เหนื่อย ไม่ต้องใช้แรงเยอะ นี่ครับวิธีผสมปูน
เทนะไม่ใช่ปูนก่อไม่ใช่ปูนฉาบ
นี่คือการ ผสมปูนเทนะครับไม่ใช่ปูนก่อปูนฉาบนะครับ ต้องแยกแยะนะครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นการผสมปูนเทพื้น
ปูนก่อปูนถุงหนึ่ง
ครับ
ทรายอัตราส่วนก็2 กระสอบ
ถ้าปูนก่อก็ สัดส่วนก็ต่างกันนะครับ อันนี้คือปูนเทครับเทพื้นเท พื้นนะครับ ส่วนผสมจะต่างกันนะครับ เราก็จะหมัก ปูนไว้ นะครับ พอหมักเสร็จเราก็ เอาหินมาเทใส่นะครับ ตอนนี้ก็ผสมก่อนใช่ไหมช่าง พอเอาน้ำลง พอประมาณครึ่งกระบะแล้วเราก็ นี่ฮะก็ ใช้ปูน ปาปูนลงมาเลยครับผสมกันเลยครับนี่ง่ายมากเลย วิธีผสมปูน นี่ฮะทุ่นแรงครับ ปูนลงมา คลุกเคล้าใส่กันนะครับทั้งสองฝั่งนะ ครับวิธีผสมปูน วิธีผสมปูนก่อน วิธีนี้จะช่วยทุ่นแรงเยอะนะครับ ช่างก็ไม่เหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ บางคนไม่รู้วิธีผสมนี่เหนื่อยเลย ขั้นตอนวิธี นี่คือผสมปูนเทพื้นนะครับไม่ใช่ปูนก่อปูนฉาบนะครับ ปูนก่อปูนฉาบแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นวิธี ช่างผู้ชำนาญงานนะครับ ติดต่อได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะงานในกรุงเทพนะครับรับงานในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ช่างฝีมือคุณภาพครับไว้ใจได้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็เอาหิน นี่ครับเราเอา หินคลุกเข้าไปครับ ผสมเข้าไป2กระสอบครับผม นะครับ นี่ครับเราเทปูน เททราย เทหิน ลงไปแล้วก็ นี่ครับ กวนผสมให้เข้ากันดีครับนี่ฮะ ส่วนผสมที่พอดีมันก็จะงานออกมาก็จะสวยนะ แล้วก็ สภาพปูนที่เท ก็ ดูแข็งแรงมาตรฐานครับ เทพื้นนะครับ วิธีผสมปูนเทพื้น ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับเราเทปูน เททราย เทหิน ลงไปแล้วก็ นี่ครับ กวนผสมให้เข้ากันดีครับนี่ครับ ส่วนผสมที่พอดีมันก็จะงานออกมาก็จะสวย แล้วก็ สภาพปูนที่เท ก็ ดูแข็งแรงมาตรฐานครับ เทพื้นนะครับ วิธีผสมปูนเทพื้น ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับ รอแห้งอีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวก่อนจะนั่นเราต้องรอ ตีเส้นก่อนครับตีเส้น เพื่อความเป็นระเบียบ นะ กำลัง เสร็จเรียบร้อย จะตกแต่งนิดหน่อยก็เสร็จ ตกแต่งอีกนิดนึง เช็ดทำความสะอาดให้มันเรียบ ตรงไหนที่ยัง สนใจก็ติดต่องานช่างได้ครับ นี่เป็นการเทปูน พื้นถนนครับทางเข้าบ้าน สนใจติดต่อสอบถาม ราคาเป็นกันเองครับผม โดยช่างอู สารพัดช่าง ครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ รั้วนะครับ เนี่ย ผลงานช่างอูนะครับ เป็นรั้วไม้นะครับเป็นรั้วไม้สักเนี่ย แข็งแรงทนทานนี่เป็นรั้วไม้สักสวยงามครับ นี่ครับสนใจก็ติดต่อได้ครับ เป็นรั้วไม้สักนะครับ นี่ ใช้ได้ยาวๆ ใช้จนลืมนะครับ เป็นรั้วไม้สัก ก็สนใจติดต่อช่างอูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ งานของเรา นี่หมดเลยงานเหล็กงาน
ศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิ อ๋อศาลพระภูมิก็มาตั้งเหรอ
เราตั้งแต่เราเป็นคนทำไง
อ๋อ
เราเป็นคนทำพื้นทำไฟ
ทำฟืนทำไฟวางระบบ นะครับ นี่ฝีมือช่างอู ติดต่อใต้คลิปได้เลยครับผม เราไม่ทิ้ง งานแน่นอนครับ ช่างคุณภาพช่างอู สารพัดช่าง